ผมได้ยินเสียง chica มาข้างหลังผมว่า ผมตายอ่ะมันวิ่งเร็วขนาดเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งอ้อมต้นไม้
You can be my new thing.
ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กับผมนะครับ Arm BoyBand <laughs> part สุดท้ายของเกมนี้ครับ part สุดท้ายของเกม TJoc_R ซึ่งเราก็ได้เผชิญโชคไปแล้วทั้ง 3 ตัวนั่นก็คือเฟดดี้บอนนี่แล้วก็ chica นั่นเองนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ อะไรวะเฟดดี้บอนนี่แล้วก็ฟ็อกซี่ซึ่งวันนี้เราจะมาเผชิญโชคกับ chica นั่นเองนะครับผม แพ้ทั้ง 3 ตัวเลยแต่วันเนี้ย ผมจะมาชนะ chica เพื่อเป็นการจบคลิปสวยๆให้ดูเว้ย มาเล่นกันเลย กูทำใจไว้แล้วแหละ เว้ยแต่ทำไมมันดูน่ากลัวน่ากลัวอย่างนี้วะ มาแล้วเว้ย นี่ไปไปมามาเจอโปสเตอร์ชิ้นแรกเลยนี่ แต่มันมืดว่ะ เฮ้ยตรงนั้นมีแสงไฟอยู่แสดงว่าต้องมีของอยู่แล้วล่ะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ตรงนั้นมีแสงไฟอยู่ต้องมีแล้ว ต้องมีแล้ว โอ้ยแสงไฟมันจ้าเหลือเกินเกมเหี้ยนี่เฮ้ยผมได้ยินเสียงมันมาข้างหลังว่ะ ผมได้ยินเสียง chica มาข้างหลังผมว่ะ ผมตายอ่ะมันวิ่งเร็วขนาดเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งอ้อมต้นไม้ เชี่ยตะกี้กูกรี๊ดจริงวะ <laughs> เฮ้ย chica วิ่งเร็วที่สุดใน3ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่แล้วอย่างงี้ เฮ้ยอย่างนี้อยู่ยากนะเนี่ย กรี๊ดลั่นห้องเลยเหรอโอเค ก้อนหิน เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา อีเชี่ย chica เป็นตัวแรกเลยนะเว้ยที่ทำผมกลัวขนาดเนี้ย ยัดเป็ด อำนาจ chica แม่งของจริงว่ะ ไอ้เหี้ยอำนาจบารมีนี่กูติดอะไร กูติดอะไร กูต้องวิ่งตลอดเวลาแล้วอย่างงี้ มันมาหากูทีเดียวมันเจอหน้าผมทีเดียวผมตายแหละ ไม่ไหวว่ะ มีไหนวะ เฮ้ย10 ชิ้นเลยเหรอ10 ชิ้น3 นาที บ้า มาอีกแล้วสินะ โอ้โห ที่มันตึกตึกตึกตะกี้มันจิกเราอะใช่ปะ ก็ว่าสะดุ้งอะไรเฮีย แล้วถ้ามันมาหาเราเงี้ยเราจะรอดยังไงวะ เดี๋ยวผมต้องลองดูสักหน่อยละ ลืมไปเกมเฮียนี้กระโดดไม่ได้นี่วะ ติดอะไรนักหนาวะเนี่ย โอเค ได้ยินเสียงมันมาอีกแล้ว chica มันทำให้ผมกลัวจริงๆนะเนี่ย มาเจอ2 ชิ้นละอย่างน้อย เจอรัวๆเลยวะ ผมไม่กล้าเข้าใกล้ไอ้พวกที่เป็นแสงไฟเลยเว้ยหัว chica มันเนี่ย เฮ้ยไม่เอา นึกว่าจะง่ายนะเว้ย3 นาทีกับของ10 ชิ้นเนี่ยเสือกยากที่สุด ไก่สายผิวเฮียวิ่งเร็วชิบหาย ตายอีกแล้วสินะ เฮ้ย ทำไมครั้งนี้มันไม่หยุดตามเราวะ เอาเก็บสิ เจอละ ตาย ผมได้ยินเสียงมันละ นั่นไง โอ้ฉายแสงนี้ด้วย แล้วผมจะชนะมันยังไงเนี่ย นี่ตัวที่4แล้วนะเว้ย chica คือแบบกูแพ้มา3 ตัวมึงต้องทำให้กูชนะแล้วล่ะ เฮ้ยเอ้ย นี่ก็ part สุดท้ายแล้วนะเว้ยเพื่อน ต้องทำให้กูชนะแล้วสิ ตาย โอ้โห ดูมันวิ่งดิโอ้ ไอ้เหี้ย กูตาย ทำยังไงมันถึงจะไม่เห็นเราวะ ติดอีกแล้วอ่ะ โอ้ช่องแคบแค่นี้มึงก็ผ่านไม่ได้ เนี่ยช่องแคบแค่นี้ผ่านไม่ได้บ้าปะเนี่ย เอ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ ตะกี้คุณเห็นมันผมเห็นหรือเปล่า ทำไมมันหยุด หรือว่ามันจะระบบเดียวกับฟ็อกซี่วะ น่าจะใช่ เดี๋ยวลองดูดีกว่า ระบบเดียวกับฟ็อกซี่ที่ผมหมายถึงนั่นก็คือเวลามันวิ่งตามเราแล้วไฟมันเป็นสีขาวอะตามันเป็นสีขาวอะถ้าเราส่องไฟใส่มันมันจะหยุด แต่ถ้า มันอยู่นิ่งๆเงี้ยเออจริงด้วย จริงด้วยวะ ระบบเดียวกับฟ็อกซี่ เห็นปะเห็นปะคือมันวิ่งตามเราเว้ยถ้าเรามองหน้ามันมันจะหยุด แต่ถ้าเรามองหน้ามันนานเกินไปเว้ย ตามันจะไปเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็ฆ่าเราได้ในทันที เฮ้ยอย่างนั้นก็ง่ายดิ ที่มันยากก็เพราะว่า ของ10ชิ้นเนี่ยแหละ หยุดเลยนะ chica โอเค เหลืออีก7ชิ้น โอเค เยสเราจะได้จบ สวยๆแล้วเนี่ย ต้องใช่แล้วล่ะ200วิกับของอีก6ชิ้น มันต้องเจอแล้ว ตามันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วถ้าตามันเป็นสีแดงเมื่อไหร่มันไล่ฆ่าเราทันที อีก5ชิ้นเว้ย ใจมาหน่อย โอเคอีก4ชิ้น โอเค เฮ้ย อาจจะชนะก็ได้นะครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย ชนะได้ชนะได้ โอเค อีก3ชิ้น อีก3ชิ้นเว้ย ใจมา อีก3ชิ้นเว้ย chica ได้ยินไหมอีก3ชิ้นเว้ย มึงจะแพ้กูแล้วมึงไม่ต้องรีบ โอเค อุ้ยหูหูใจเย็นดิเพื่อน โอ้ยตะกี้อยู่ใกล้มาก อีก50วิกับของอีก3ชิ้นใจมาหน่อยดิวะ ป่ามึงจะกว้างไปไหนเนี่ย ตะกี้เราเห็นอะไรอยู่หลัง chica ด้วยล่ะ หลอกกูเลย น่าจริงๆด้วย อีก2ชิ้นเท่านั้นเองอะ สำหรับ part สุดท้ายนะครับ กับ chica กูก็ไม่ผ่าน เฟดดี้ กูก็ไม่ผ่าน บอนนี่ กูก็ไม่ผ่าน ฟ็อกซี่ กูก็ไม่ผ่าน นั่นแหละครับท่านผู้ชม กับโปรเจกต์ TJoC_R ของผม part สุดท้ายกูไม่ผ่านสักตัว ก็เอาเป็นว่า part นี้ก็เป็น part สุดท้ายจริงๆนั่นแหละครับผมก็ขอปิดซีรีส์ของก็ขอปิดซีรีส์ TJoC_R ไว้เพียงตรงนี้นะครับผม ไปเพลงมา เริ่มงานฉลอง ให้ความทุกข์มันหายความน่ากลัวจางไปการฉลองที่คนรอไงความสนุกที่เห็นคนตายกองดนตรีนั้นกำลังจะเงียบลงไปเราก็เหมือนใกล้จะสิ้นชีวิต หากคุณนั้นคิดว่าเรามาเพียงแค่เล่นคุณคงจะโง่กว่าที่คิด หัวใจมันเต้นแรงจนแทบจะฉีกฝันร้ายคืบคานมาตามเงา และฉันสาบานว่าฉันได้ยินเสียงกรีดร้องตรงนั้นมีอะไรฉันไม่รู้ บอนนี่ได้ฉีกแขนและขาตุ๊กตาอาปากหัวเราะฟ็อกซี่นั้นมีฟันคมมากเฟรดดี้มาทำให้หายใจยากโอ chica หัวเราะออกมาเนื้อของเราที่พวกเขาไล่ล่าแล้วทำไมไม่ยอมแพ้สละจะได้หลับไม่ตื่นไม่ฟื้นตลอดกาลบอนนี่ได้ฉีกแขนและขาตุ๊กตาอาปากหัวเราะฟ็อกซี่นั้นมีฟันคมมากเฟรดดี้มาทำให้หายใจยากโอ chica หัวเราะออกมาเนื้อของเราที่พวกเขาไล่ล่าแล้วทำไมไม่ยอมแพ้สละจะได้หลับไม่ตื่นไม่ฟื้นตลอดกาล เราตุ๊กตาที่พยายามล้อเลียนกับเด็กตัวน้อยนั้นที่กำลังแย่ เราพวกพ่อแม่ที่ทำได้แค่ยืนอยู่นิ่งปล่อยให้ลูกของพวกเขาต้องถูกกิน กล้องวงจรปิดที่โชว์ความจบสิ้นไม่เหลือหนทางที่คุณจะรอด และสิ่งที่ลองก็ยังตามมาหลอกหลอนความทุกข์ร้อนนั้นต้องได้รับการไถ่ถอน ปีศาจร้ายวุ่นวายสับสนความปวดเอาคืนไปร้ายเข้ามาร่วมกันมาร่วมในปาร์ตี้ใครคนนั้นดูจะเครียดอีกความประมาณมันจะทำให้ตายเลือดกระจายจะพุ่งเป็นสีแดงแล้วทำไมไม่หยุดสละจะได้หลับไม่ตื่นไม่ฟื้นตลอดกาลปีศาจร้ายวุ่นวายสับสนความปวดเอาคืนไปร้ายเข้ามาร่วมกันมาร่วมในปาร์ตี้ใครคนนั้นดูจะเครียดอีกความประมาณมันจะทำให้ตายเลือดกระจายจะพุ่งเป็นสีแดงแล้วทำไมไม่หยุดสละจะได้หลับไม่ตื่นไม่ฟื้นตลอดกาล บอนนี่ได้ฉีกแขนและขาตุ๊กตาอาปากหัวเราะฟ็อกซี่นั้นมีฟันคมมากเฟรดดี้มาจะไม่หายใจยากโอ chica หัวเราะออกมาเนื้อของเราที่พวกเขาไล่ล่าแล้วทำไมไม่ยอมแพ้สละจะได้หลับไม่ตื่นไม่ฟื้นตลอดกาลปีศาจร้ายวุ่นวายสับสนความปวดเอาคืนไปร้ายเข้ามาร่วมกันมาร่วมในปาร์ตี้ใครคนนั้นดูจะเครียดอีกความประมาณมันจะทำให้ตายเลือดกระจายจะพุ่งเป็นสีแดงแล้วทำไมไม่หยุดสละจะได้หลับไม่ตื่นไม่ฟื้นตลอดกาล ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองสำหรับวันนี้ ลาก่อนครับ บ๊ายบาย